เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนอาจจะเห็นว่า คือ อันนี้เนี่ยคือผมจะ speed ทั้งคลิปเลยนะครับผม speed ที่ผมใช้ก็คือ speed คูณ5นะ ซึ่งตอนนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะผมว่าผมทำอะไรอยู่คือตอนนี้ผมกำลังหาสามเขาอยู่นะครับผม ซึ่งผมก็ได้เจอ2ตัวมีตัวเลเวล2กับเลเวล3นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้อัดเสียงไว้นะครับผมก็เลยต้องมา ให้ทุกคนฟังนะ ทั้งหมด4นาทีเลยนะครับผม ไม่ดิ4นาที เพราะว่าตอนแรกที่ผมอัดเนี่ยก็คือ22นาทีนะครับผม ซึ่งผมก็กำลังหาแล้วก็ผมก็ไปเจอเจ้า จระเข้นะครับผมที่มันตีลิโทซอรัสไม่โดนนะครับแต่สุดท้ายมันก็โดนนะ โอเคแล้วผมก็ทำการแทะเนื้อมัน เพื่อที่เอาหนังมาทำเป็นที่ขี่มันนะ แต่ว่าคือตอนที่ผมกำลังอัดเนี่ยคือผมลืมนะว่ามันต้องใช้ทำที่ขี่ไทยนะผม โอเค นี่ผมก็เดินวนๆอยู่นะครับผมเพื่อตามหาใช้ที่เลเวลสูงๆแต่ว่าคือมันไม่เจอครับผมมันไม่เจอแล้ว คือผมก็เกิดความโง่อย่างหนึ่งก็คือผมลืมไปว่าผมทำ pickaxe มาแล้วนะ คือผมลืมไง โอ้เสียดายนะครับผมคือผมลืมว่าผมเอา pickaxe มาแล้วอะ แล้วซึ่งตอนนี้ผมก็กลับไป ที่ที่ผมเจอท้ายเลเวล3นะครับผม นี่เห็นไหม ซึ่งก็ยิงประมาณ2ดอกนะครับผม ก็สลบแล้ว โอเคนี่ผมก็ทำการเก็บเบอร์รี่นะครับ เก็บ นี่ แล้วก็พอผมเก็บเบอร์รี่ได้เนี่ยคือผมก็เอาไปใส่ในตัวสามเขานะผมจนผม จำได้นะผมจนผมจำได้นะว่าผมเนี่ย ในตัวพาราซอลเนี่ยผมเอามาฟาร์มเบอร์รี่ไปเพียบเลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังหาทางที่จะไปหาตัวพาราซอลที่ใกล้ที่สุดแล้วก็ผมก็ไปได้ แต่ว่ามันว่ายน้ำช้านะดูดิ โอเค มันติดต้นไม้ครับผม นี่ผมก็พยายามที่จะเก็บอันนี้เพื่อเอาแครอทนะครับผม แต่สุดท้ายผมก็ได้มาแค่3อันนะครับผม3หรือ2วะน่าจะ2ยิงด้วยโอเคนี่มันก็กินไปนะครับผม ซึ่ง มันยังหิวไม่พอครับผมใช่ ความหิวมันไม่พอที่จะให้มันตื่นนะผม ซึ่งระหว่างนี้นะผมก็ทำการ ดีเรามากัดผมนะผมก็หาพยายามที่จะหาแครอทนะ แล้วก็อย่างผมก็ ลืมว่า ผมมี narcotic อยู่นะครับผมผมก็ลืมนะผมว่าไอในคลิปที่ผมอัดเสียงไว้เนี่ยผมทำอะไรบ้างนะ ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม ไอ้นี่ อีกตั้ง20กว่าอันเลยนะครับผมเอ้ย12 20หรือ12วะผมดูไม่ทันนะ ซึ่งตอนนี้ของที่ผมขาดก็คือเนื้อเน่านะเพราะว่าตอนเนี้ยคือผมนี่ไงเห็นไหมเมื่อกี้ คือผมขาดเนื้อเน่านะขนาดในตัวผมยังไม่มีเลยอะ นี่ผมก็แทนเนื้อนะผมเพิ่งมาคิดได้ตอนที่ผมเจอพาราซอนะ แล้วก็สามเขาเราก็ได้แล้วแล้วทีนี้ผมก็เอาสามเขาผมเนี่ย กับ ตัวพาราซอผมเนี่ยไปฆ่าพวกเต่าแล้วก็สามเขานะครับผม เพื่อที่จะเอาหนังนะก็คือฆ่าเต่าไป3ตัวแล้วก็ไทรตัวเลเวล2ไป1ตัวนะครับผม โอเคก็แทเนื้อไป แล้วก็ดีโลไปอีก2ตัวนะ นี่โอเคจัดการ ซึ่งตอนนี้มันติดมุมนะผมก็เลยสามารถฆ่ามันได้ หลังจากนั้นก็ไปให้มันจัดการใช้นะครับผม นี่ มา หลังจากนั้นมันก็ขาดไม้นะครับผมก็ตัดไม้ไปทั้งหมด3ต้นแล้วหลังจากนั้นผมก็จบคลิป